สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะไปดูในเรื่องตัวแปร array นะคะ เราจะไปหัดทำกันตัวแปร array ที่เป็นของ apps script นะคะ เราไปเข้าบัญชี Google ของเรานะคะ บัญชี Google เข้าไปเรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นที่ตัวจุดๆนี้นะคะให้เราไปที่ Drive นะคะ ที่เราทำกันนะคะ เราใช้ตัวแอปสามที่เป็น Google Sheet นี้นะคะ ก็ใช้ตัวเดิมนะ เข้าไปที่ Google Sheet นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่ส่วนขยายนะคะ แล้วก็ไปที่ Apps Script อ่าเราโหลดแป๊บหนึ่งนะคะอ่าแนะนำก่อนนะคะ ตัวนี้ที่ไปที่มาเนี่ย เราเอาตัวอย่างบางส่วนมาจากตัวเพจนี้นะคะอ่า Spreadsheet Dev นะคะ เรามาถึงตัวที่เป็น Array ตัวนี้นะคะอ่าเดี๋ยวลองดูเนาะอ่าเราคร่าวๆของเพจนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่า Array ประกาศตัวแปรยังไงนะคะ แล้วก็การเข้าถึง Array การดูค่าของ Array นะคะ แล้วก็การทำ Array แบบ Table นะคะ การเก็บข้อมูลแบบ Table เนาะอ่าอันนี้ก็เป็นวิธีการเข้าถึงข้อมูลนะคะ อื่นๆอ่าก็ประมาณนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเราลองมาทำของเรานะคะ มันยังไม่มา เรากดอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ารอบหนึ่งก็ไม่ค่อยมาเหมือนกัน ไม่รู้เป็นไรนะคะอ่าต้องกดรอบที่สองโอเคอ่าตัวนี้เราจะเห็นว่าเรามีไฟล์หนึ่งตัวนะคะ ชื่อว่ารหัสจุด จี เอส นะคะ ถ้าใครใช้ภาษาอังกฤษมันก็จะเป็น โค้ดจุด จี เอส เนาะ ประมาณนี้แหละ อ่า อันนี้เป็นฟังก์ชันที่เราทำกันไว้นะคะ อันนี้เราเป็นพื้นฐานการใช้ apps script นะคะ อ่า เราเพิ่งหัดเขียน apps script กันเนาะ ก็อันนี้ก็ลองทำเรียนรู้พวกไวยากรณ์ไว้ก่อนนะคะ เวลาเราเขียนโปรเจกต์มันจะได้ง่ายนะคะ อ่าทำตัวอย่างเนาะทำตัวอย่างเราบอกว่าการประกาศตัวแปรแบบ array เราจะต้องประกาศในตัวที่เป็นวงเล็บแบบแบบสี่เหลี่ยมนะคะอ่าเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะคะ ฟังก์ชัน t array หนึ่งนะคะ อ่าเราจะใช้ชื่อฟังก์ชัน ที array หนึ่ง เวลาประกาศเราก็จะว่าก่อนนะคะ แล้วก็ชื่อตัวแปร อ่าเราใช้ person นะคะ ในเมื่อเราเป็น เอช อาร์ นะคะ เราก็ทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ เอช อาร์ เรานะคะ อ่าว่า person เท่ากับ เอาคนที่หนึ่งแล้วนะคะ คนที่หนึ่งอ่าสมศรี อันนี้คือข้อมูลที่หนึ่งนะคะ แล้วก็คอมมาเข้าไปนะคะ สมศรี สมชาย สมยศ อ่ะ สมมติว่าเรามีเราเป็น array เรามีข้อมูลอยู่สามตัวนะคะสามตัว อ่าใส่เซมิโคลอนนะคะ ทีนี้เราลอง log ดูนะคะ log ดูว่าข้อมูลที่เราประกาศเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เราก็ใช้ logger นะคะ logger จุด log แล้วก็วงเล็บ อ่าแล้วก็ชื่อตัวแปรนะคะ ชื่อตัวแปรของเรา person อ่าเรียกใช้ดูนะคะ t array หนึ่ง เลือกเลือกฟังก์ชันก่อนแล้วก็มากดที่เรียกใช้นะคะ อ่าเห็นไหมคะ ผลออกมาจะเป็นตัวที่เรา คีย์เข้าไปนะคะ ก็คือ สมศรีสมชาย สมยศนะคะอ่าจะมีสามตัวนะคะ ทีนี้การเข้าถึง array นะคะ การเข้าถึง array เนี่ยเขาจะเก็บข้อมูลเป็น index index เนี่ยมันจะเริ่มจากศูนย์แสดงว่าไอ้ตัวนี้จะเป็นข้อมูลที่ศูนย์ข้อมูลที่หนึ่งแล้วก็ข้อมูลที่สองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรา log ดูนะคะว่าการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ logger จุด log นะ ชื่อตัวแปรนะคะ person person แล้วก็เข้าถึง index ก็ด้วยวงเล็บที่เป็นตัวสี่เหลี่ยมนะคะอ่า เอาเข้าถึงศูนย์นะคะ อันนี้เราก็คอมเมนต์ไว้ก่อนนะคะ ใช้ตัว slash สองตัวตัวคอมเมนต์นะคะอ่าเรียกใช้เหมือนเดิม สมศรีนะคะอ่าตัวที่หนึ่งสมศรี อ่าเดี๋ยวเราลองดูทุกตัวเลยนะคะก๊อปมาก๊อปมาเรามีสามตัวใช่ไหมคะอ่าตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง เราเลือกฟังก์ชันแล้วกดเรียกใช้นะคะอ่าก็จะเข้ามานะคะ ล็อกที่หนึ่ง เราเข้าถึงตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่สามนะคะ ข้อมูลมันจะออกมาตามตัวล็อกที่เราเขียนไว้นะคะ อาจจะมีสามตัวนี้นะคะอ่าทีนี้เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเราเข้าถึงตัว index ที่ไม่มีข้อมูลอยู่ล่ะ มันจะขึ้นว่ายังไงนะคะอ่าเป็นตัวที่สามนะคะสามอ่าเซฟก่อนเนาะ แล้วก็เรียกใช้นะคะอ่าตัวนี้มันออกว่าเป็น null นะคะ เป็น null เนาะอืมอาจจะเป็น null หรือจะเป็น undefined นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะอ่าตามข้อมูลเขาก็บอก undefined นะคะ แต่ว่าเราเจอเป็น null นะคะ ก็ไม่เป็นไร ดูตาม test เอานะคะ ว่าเราเขียนเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ อันนี้ออกมาเป็น null เนาะอ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลองทำ array อะค่ะ ประกาศ array แบบแบบตารางนะคะ แบบตารางอ่ะแบบตารางนี่ตามตัวอย่างเขาเป็นตัวตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวลองลองไปหัดใช้ดูได้นะคะ แต่ว่าไอ้ที่เราทำเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นข้อมูลเราเองนะคะอ่ะทีนี้เราไปทำฟังก์ชันใหม่นะคะ ฟังก์ชัน test array สองอ่ะของเขาเป็น student ใช่ไหมคะ เดี๋ยวของเราจะเป็น person นะอ่ะเดี๋ยวเราประกาศตัวแปรตัวที่หนึ่งก่อนนะคะ ก็ person หนึ่งนะคะอ่า person หนึ่ง ค่าของข้อมูลมันจะมีหลายค่าเนาะ เราให้เป็น nine ข้อมูลที่สองเราจะเก็บชื่อนะคะ ชื่อเมื่อกี้เราเป็นอะไรเอ่ย สมศรี สมศรีเอาเป็นนางแล้วกันนะนางอย่างนี้นะคะ สมศรี อ่ะ ขออีกตัวหนึ่ง อายุ สี่สิบห้า ปี อย่างเงี้ยนะคะ อ่า person สอง นาย สมชายเนาะ สมชาย อายุ ยี่สิบห้า ปี อ่า person สาม นายเหมือนกันนะคะ สมยศทีนี้ อายุ ห้าสิบ ปี อ่า จะมี array สามชุดนะคะ ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง ชุดที่สาม อ่า ข้อผิดพลาด ข้อผิดพลาดตัวไหนเอ่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ มาจากไหนเนี่ย อ่า ตัวนี้มาจากไหน อ่า เซฟดูอีกทีค่ะ อ่า ผ่านไม่มี error แล้วเนาะ เสร็จแล้วเราจะไปประกาศตัวแปรอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะเก็บ array ของชุด array นี้นะคะ อ่า ก็ใช้ว่าตัวแปรใหญ่แล้วก็จะเป็น person s นี่เหมือนเดิมนะคะ เติม s เข้าไป เท่ากับ อ่า array ก็คืออยู่ในตัววงเล็บนะคะ วงเล็บที่เป็นตัวสี่เหลี่ยมเนาะ เป็นตัวเหลี่ยมนี่นะคะ แล้วก็ตัวแปรข้างใน อ่า เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ นี่ ตัวที่เราประกาศตัวนี้นะคะ ทีนี้ข้อมูลที่เป็นตัวแปรเราไม่ต้องใส่ไอตัวที่เป็น double quote นะคะ หนึ่งและสอง สาม อ่า เก็บแล้ว สามตัวนะคะ อันนี้ก็ล็อกดูค่ะ ล็อกดูว่าผลมันจะเป็นยังไงนะคะอ่า อันนี้ก็เปลี่ยน เปลี่ยน เราเปลี่ยนเป็น array สองแล้วเนาะ t array สองนะคะ อ่า ข้อมูลมันจะออกมาเป็นชุดที่หนึ่งนะคะ มันจะอยู่ในวงเล็บชุดที่หนึ่ง อันนี้เป็นชุดที่สอง แล้วก็อันนี้เป็นข้อมูลชุดที่สามนะคะ ของตัวแปร array อ่า person นะคะ ตัวแปร person อ่า อันนี้คือการเก็บข้อมูลแบบตารางนะคะ ทีนี้การเข้าถึงข้อมูลนะคะ การเข้าถึงข้อมูล เดี๋ยวเราเอาตัว เราก็อาจจะขี้เกียจหน่อยๆนะคะ อ่า เราเอาล็อก ล็อกตัวเดิมมานะคะ ตัวนี้ล็อก person ศูนย์ดูนะคะ ว่าข้อมูลมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ อ่า มาชุดที่หนึ่งนะคะ นางสมศรีอายุ สี่สิบห้า ปี อ่า เป็นข้อมูลชุดที่หนึ่งนะคะ Array มันจะเป็นแบบตัวที่เป็น table นะคะ เราสามารถที่จะเข้าถึง array ได้อีก เป็น index อีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราทดสอบอีกตัวหนึ่งนะ อ่ะ อันนี้คือ คือ index เดียวเนาะ มันออกมาทั้งสามชุดนะคะ ถ้าสมมติว่าเอาสองตัวนะ เราก็ตัวนี้นะคะ เติมไปอีกตัวหนึ่ง อ่ะ ตัวหนึ่ง แล้วเราเป็น เรามีสามตัวใช่ไหม ศูนย์ หนึ่ง สอง สมมติว่าเราเอาตัวที่สองนะคะ อ่ะ อันนี้เราทดสอบดูนะคะ ว่าผลมันออกจะมาเป็นยังไงนะคะ อ่า นี่นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง เราต้องการเข้าถึงแค่ตัวเดียวของตัวนั้นนะคะ ก็จะเป็น สี่สิบห้า อ่ะ หมายถึงว่าตัวที่หนึ่งก็คือเราไปเอา index ตัวที่หนึ่งมานะคะ ตัวที่หนึ่งของตัว person ก็คือตัวนี้ person หนึ่งนะคะ แล้วก็ไปเอาตัวที่สองของตัว array person หนึ่งก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง คือตัวนี้นะคะ อ่ะ อันนี้คือวิธีการเข้าถึงข้อมูลนะคะ อ่า แล้วก็จะเป็นวิธีการเข้าถึงข้อมูลนะคะ อ่า ทีนี้เขาบอกว่าตัว เราสามารถที่จะกำหนดค่าให้ใหม่ได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราลองมาดูว่าถ้าเรากำหนดค่าให้ใหม่มันจะเป็นยังไงนะคะ อ่า เราใช้ตัวนี้แหละ ก็ slash ไปสองตัวนะคะ ไปก่อนเนาะ คอมเมนต์ไปก่อนนะคะ กำหนดค่าให้เข้าใหม่เนาะ อ่า ก็จะเป็น person นะคะ สมมติว่าเรากำหนดค่า person person ตัว ตัวเดิมเนาะ ศูนย์ แล้วก็สองนะคะ อ่า ให้มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเก้า แล้วก็ logger ดูนะคะ อ่า logger ดูจะได้ไหม อืม ค่ะ อันนี้คือวิธีการกำหนดค่าใหม่ให้กับตัว array ของเรานะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบเก้า เนาะ เมื่อกี้เรากำหนดที่ตัว ตัวลึกเข้าไปเลยก็คือ ศูนย์ สอง นะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูว่าถ้ากำหนดทั้งชุด ถ้ากำหนดทั้งชุดมันจะออกไหมนะคะ อ่ะ คอมเมนต์ไว้ก่อนเนาะ เอาบรรทัดเดิมมานะคะ แล้วก็ person ศูนย์นะ person ศูนย์ ทีนี้เขามี มีสามตัวใช่ไหม ก็จะเป็น อ่า นางสาว สม หญิง นางสาวก็เอาให้เขาอายุน้อยๆหน่อยแล้วกันเนาะ เอาเป็น สิบเก้า ปีนะคะ เพิ่งจบมาเลยทำงานนะคะ ทีนี้ก็ logger ดู เอาไปก๊อปตัวนี้มา ก๊อปตัวนี้ ก๊อปตัวนี้นะคะ person ศูนย์ ค่ะ เรามาดูว่าถ้าเรา logger person ศูนย์ที่เรากำหนดค่าไปแล้วเนี่ยค่ะ มันจะออกมาไหมนะคะ อ่า ออกมาให้ตามที่เรากำหนดค่าไปใหม่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่องสุดท้ายก็คือ การกำหนดตัวแปรอีกแบบหนึ่งนะคะ อีกแบบหนึ่ง อ่ะ เราไปฟังก์ชันใหม่นะคะ t array สาม อ่า ตัว t array สาม ทีนี้วิธีการกำหนดค่าอีกแบบหนึ่งเป็น array เหมือนกันนะคะ เราสามารถที่จะกำหนดแบบนี้ได้เนาะ ว่า person นะคะ แล้วก็เท่ากับ อ่า เท่ากับตัววงเล็บแบบสี่เหลี่ยมนะคะ เรา enter เข้ามาเนาะ enter เข้ามา แล้วเราก็ไปใส่ตัวข้อมูลตัวนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตก๊อปนะก๊อปนะคะ แต่ว่าเอาตัวนี้ออกเนาะตัวนี้ใส่เป็นคอมมาแทนตัวเซมิโคลอนนะคะ อ่า เช็คความเรียบร้อยหน่อย ตัวหลังสุดก็ไม่มีโคลอนนะคะ อ่า ก็คือประกาศตัวแปรตัวนี้เนาะ แล้วก็เราใส่ข้อมูลไปเลยในนี้เลยนะคะ โดยวงเล็บใหญ่ก็คือตัว ตัวปีกกา ไม่ใช่ตัวปีกกา ตัววงเล็บที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ อ่า ตัวนี้กับตัวปิดตัวนี้นะคะ แล้วภายในข้างในก็คือเป็นข้อมูลเลย เราจะเอากี่ตัวก็ใส่ไปเลยนะคะ อ่ะ สมมติว่าอันนี้เราใส่เดิมสามตัวนะคะ อันนี้สามตัวเนาะ ตอนท้ายเราไม่ใส่เซมิโคลอน เราใส่คอมมานะคะ คอมมา อ่ะ พอตัวสุดท้ายก็ไม่ต้องใส่นะคะ อ่ะ เซฟก่อนเนาะ อ่ะ เราต้องทดสอบนะคะ พวกนี้เราต้องทดสอบ อ่ะ ทดสอบว่าตัวที่เราทำโอเคไหมนะคะ log person ศูนย์ อ่ะ ไม่ใช่ person เป็น person เฉยๆนะคะ อ่ะ ศูนย์ออก เซฟอีกที ตัวนี้เป็น T array สาม แล้วนะคะ อ่า เรียกใช้ อ่า เราจะเห็นว่าออกมาเหมือนเดิมเนาะ ออกมาข้อมูลได้อย่างนี้นะคะ อ่า ทีนี้พิสูจน์อีกตัวหนึ่ง ถ้าสมมติว่าเราสี่ตัวล่ะ เราสี่ตัวมันได้ไหมนะคะ อันนี้เอาอะไรดี ตำแหน่ง ตำแหน่งนวกเงิน เงิน ตำแหน่ง อ่า นักจัดการนะคะ อ่า ย่อๆเนาะ ย่อๆ อันนี้ตำแหน่ง อ่า จพ.ธุรการ อ่า ออกมาแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้มันไม่ได้จำกัดเนาะ ดูแล้วอาจจะไม่ได้จำกัด ก็ทำเท่าที่เราต้องการนะคะ โอเค ก็ตัวอย่างของ Array ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวข้างหน้าเราลองจะไปทำ loop กันนะคะ loop ก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายละนะคะ อ่า ก็คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนักเขียนโปรแกรมใหม่นะคะ น้องๆที่ทำงาน Back Office เนาะ อย่างเช่นที่เป็น เอช อาร์ ของเรานะคะ เรียนรู้การเขียนโปรแกรมไว้ก็ไม่เสียหายนะคะ อ่ะ คลิปนี้ก็จะไปแล้ว ก่อนไปก็ฝากติดตามนะคะ เว็บไซต์ของเรานะคะ เค วัน สคูล ดอท คอม นะ เป็นเว็บไซต์ใหม่เลย เพิ่ง เพิ่งทำขึ้นมานะคะ ก็ อ่ะ หวังว่าไปติดตามชมกันนะคะ มีคำติชมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ